ไอทีฉงนมีคำตอบ NVDA อ่านไม่ชัดกอไก่ขอไข่ แก้ไขเสียงอ่านให้เป๊ะได้อย่างไร สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกซ่าไอทีกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นความฉงนนะครับ หรือปัญหาของ ท่านผู้ชมนะครับผมทางบ้านหรือผู้ที่มารับบริการ IT นะครับจากผมป๊อกซ่าไอทีนะครับได้เจอปัญหามานั่นก็คือเสียงอ่านนะครับใน NVDA นะครับผมคือ ไม่ยอมอ่านกอไก่ขอไข่นะครับผมก็เป็นปัญหากันเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีแก้ไขนะครับว่าเราจะแก้ไขให้เขากลับมาอ่านกอไก่ขอไข่นะครับได้อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมวิธีกันเลยครับ ในเสียงสังเคราะห์แรกนะครับผมที่จะมาแนะนำนั่นก็คือเสียงสังเคราะห์ของ Vocalizer นะครับผมเมื่อเราได้ติดตั้ง Vocalizer แล้วนะครับ ในเครื่องนี้ก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับให้เขาอ่านกอไก่ขอไข่นะครับผมหากว่า เครื่องของท่านผู้ชมท่านใดอ่านก็ถือว่าผ่านไปนะครับ แสดงว่าการตั้งค่าของเขานั้น ได้ตั้งค่ามาแล้วนะครับ หรือว่าท่านอาจจะไปได้ NVDA นะครับ ฉบับพกพานะครับผมหรือ Portable นะครับ แล้วนำมาติดตั้งในเครื่องนะครับเขาได้ตั้งค่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลอง
Type.
กดเลยนะครับ
ส
นี่นะครับ
ว ง ฟ หก ด
นี่นะครับผม ก็ หากว่าเขาไม่ยอมอ่าน นะครับสอเสือบอแหวนนะครับผมเราก็จะต้องไปตั้งค่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ในส่วนของการตั้งค่า NVDA นะครับ ในส่วน Speech นะครับผมเดี๋ยวผม จะ ไปแบบทั่วไปนะครับอาจจะยังไม่ใช้คีย์ลัดนะครับผมก็ NVDA เมนูนะครับ NVDA key แล้วก็ N นะครับผมหรือจะกด insert หรือจะกด cap lock ก็ได้นะครับ
NVDA menu.
โอเค แล้วก็ลูกศรล่างครับ
Preferences submenu P.
นี่นะครับ Preferences Sub Menu ลูกศรขวา
Settings dot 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 S.
Setting นะฮะ Enter เข้าไป
NVDA settings
NVDA Setting ลูกศรล่างลงมา
Speech.
2
Of.
26
นี่นะครับผม Speech นะครับมาที่ตรงนี้หรือว่าถ้าใครจะกดคีย์ลัดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ NVDA บวก Control แล้วก็บวก V Victor นะครับก็มาในส่วนนี้เช่นกันนะครับโอเค ในที่นี้ผมขออนุญาต แนะนำ เมนูแบบทั่วไปก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับเราจะ Shift Tab นะครับ ไปที่ปุ่มนะครับไปที่ปุ่มหนึ่งนะครับ จริงๆจะกดแท็บก็ได้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมก็โอ้โหกว่าจะถึงนะครับ Shift Tab จะใกล้กว่าโอเคเดี๋ยวผมกด Shift Tab ไปเลยนะครับ
Apply button Alt cancel button OK button Speech property use spelling functionality of supported checkbox not checked Alt plus S.
นี่นะครับผมมาที่ปุ่มนี้เลยนะครับ
Use spelling functionality if supported.
Use spelling functionality if support นะครับมาที่ปุ่มนี้นะครับผมหากว่าเขานะครับยังไม่ได้เช็คถูกนะครับเราก็ทำการกดเช็คถูกเขาได้เลยนะครับเมื่อกี้เขาไม่ได้เช็คถูกไว้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะกด Space Bar นะครับเพื่อทำการเช็คถูกเลยนะครับ
Space checked.
นี่นะครับผมเมื่อเช็คถูกแล้วจะแท็บไปที่โอเคแล้วกด Enter ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะกด Enter ตรงนี้เลยก็ได้ผมขอกด Enter เลยแล้วกันนะเพราะว่าผลลัพธ์ก็จะเหมือนกันนะครับ
Desktop list, user.
โอเคเขาก็จะกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับจากนั้นผมจะลองกดฟหกดก็ได้นะ
ฟอฟัน
นี่นะครับ
หอหีบกอไก่ ดอเด็ก
นี่นะครับผมเขาก็จะอ่านอักขระนะครับได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับผมโดยปกติถ้าเขาอ่านแบบก็งอนออะไรเงี้ยนอเราก็ไม่รู้เนาะว่านอหนูหรือนอเนนนะครับผมอันนี้เขาก็จะอ่านแล้วอันนี้นะครับ
นอหนู นอเณร
นี่นะครับชัดเจนแล้วนะผมก็ตั้งค่ากันแบบนี้เลยสำหรับผู้ที่ใช้งาน Vocalizer นะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวไปชมในส่วนของเสียงสังเคราะห์ต่อไปกันเลยครับสำหรับเสียงสังเคราะห์ที่2นะครับผมอีกเสียงหนึ่งนะครับที่เราก็นิยมใช้งานกันนะครับผมนั่นก็คือป้าตาทิพย์ของเรานะครับก็จะต้องไปตั้งค่านะครับอีกเช่นกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอสลับ
Select synthesize.
เป็นเสียงป้าตาทิพย์นะครับ
Neural Voice Multilang Microsoft Speech API version.
5
นี่นะครับมาที่นี่เลยนะครับผม Microsoft Speech API นะครับผม5นะครับหรือว่า SAPI 5นะครับ5นะครับผมเมื่อเจอแล้วก็กด Enter เข้าไป
Desktop User 1 of 12
นี่นะครับเป็นยังไงเสียงที่คุ้นเคยนะครับ
DPC 2 of 12 Recycle bin 3 of 12
นี่นะครับผมโอเคผมจะลอง นี่กดสอเสือวอแหวนงองูเงียบเลยนะครับผมโอเคเราก็จะเข้าไปตั้งค่าอีกเช่นกันเนาะก็ไปในส่วนของการตั้งค่า NVDA ไปในส่วนของ Speed เหมือนเดิมนะครับใครจะกดคีย์ลัดหรือว่าจะไปแบบตรงๆแบบผมเนาะ NVDA เมนู
NVDA menu
ลูกศรล่าง
Preference sub menu
Preference Menu ลูกศรขวา
Settings dot dot dot
Setting กด Enter เข้าไป
NVDA
แล้วก็ลูกศรล่าง
Speech
โอเค Speed นะครับผมจะกด Control NVDA แล้วก็ V Victor ก็ได้อีกเช่นกันนะครับโอเคจากนั้นเราก็จะ Shift Tab มาที่นะครับผมกด Shift Tab เลยนะ
Apply but cancel OK but speech property page most available in use spelling functionality support the checkbox check all
นี่นะครับผม
Use spelling functionality support the
Use spelling functionality if support นะครับเหมือนเดิมนะครับผมในค่าตรงนี้เขาเช็คถูกไว้นะครับก็ไปเอาเช็คออกนะครับผมมันก็จะสลับกันนะ Vocalizer นี่ก็คือให้เช็คนะส่วนป้าตาทิพย์ไม่ต้องเช็คนะครับผมเราก็เช็คออกนะครับ
Space not check
นี่ space bar ไปเลยนะผมกด Enter ไปเลย
Desktop is recycle bin 3 of 12.
เราก็จะกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะเดี๋ยวผมจะกดฟหกดเลยนะครับ
ฟอฟันหอหีบกอไก่ดอเด็ก
นี่นะครับผมเขาก็สามารถที่จะอ่านอักขระภาษาไทยให้เราได้อย่างชัดเจนนะฮะนอหนูสิ
นอหนู
นอเน่นโอ้โห <laughs> อ่านมานะเลยนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ให้เรารู้ว่าเป็นนอเนนละกันนะครับผมและนี่ก็เป็นการไขนะครับความฉงนนะครับผมว่าทำไมนะครับผมในส่วนของ NVDA ถึงอ่านไม่ชัดเจนนะครับเราก็สามารถที่จะไปตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับยังไงก็ดูการตั้งค่าในส่วนของเช็คถูกไม่เช็คถูกนะครับกันให้ดีนะครับเขาจะสลับกันนะครับยังไงก็จดจำแล้วก็นำไปใช้งานกันได้นะครับผมสำหรับความฉงนนะครับในครั้งนี้เราก็ได้คลายกันไปแล้วนะครับยังไงก็ไว้กลับมาพบกันใหม่ในความฉงนคลิปต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ